สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle ต้องบอกกับคุณผู้ชมนะครับว่า Motorcycle นั้นเป็นรายการเดียวที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทางช่อง TNN 2 แห่งนี้ครับ ช่วงแรกของรายการนะครับ เราก็จะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda SFA 150 รถสปอร์ตต้นแบบที่มีการเปิดตัวครั้งแรกนะครับในช่วงปลายปี 2014 หรือว่าปลายปี 2557 ที่ผ่านมาที่ประเทศอินโดนีเซียครับ ซึ่งได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างยิ่งครับที่อินโดนีเซียในช่วงเวลานั้น และถัดมาอีก 3 เดือนนะครับ Honda ที่ญี่ปุ่นได้นำรุ่นนี้นะครับ SFA 150 ไปเปิดตัวที่งาน Osaka Motorcycle Show ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ งานนี้จัดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคม 2015 นะครับหรือว่า 2558 ที่ผ่านมา ตลอดช่วงเวลา 1 ปีที่ผ่านมาของการเปิดตัว SFA 150 ในครั้งนี้ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า มีเสียงเรียกร้อง มีกระแสตอบรับเกิดขึ้นอย่างมากมายท่วมท้น ทั้งในอินโดนีเซีย ญี่ปุ่น และเมืองไทยของเรา โดย SFA นั้นนะครับเป็นสปอร์ตต้นแบบที่มีดีไซน์ล้ำยุคล้ำสมัย โดดเด่นด้วยรูปทรงนะครับที่แตกต่างไปจากมอเตอร์ไซค์สปอร์ต naked ทั่วๆไป สังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่ามันมีรูปร่างที่ปราดเปรียว กระชับ handlebar ทรงกว้างนะครับตัวถังแบบ space frame ท่อเหล็กกลม พร้อมด้วย upside down หน้า และก็ยังมีswing arm หลังแบบแขนเดี่ยว หรือว่า Pro Arm นั่นเองครับ หลายท่านคงทราบไปแล้วนะครับว่ารุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ของ CBR 150R ซึ่งผลิตในเมืองไทยของเรา และขณะนี้ผลิตในอินโดนีเซียด้วยนะครับ เป็น 2 ฐานผลิตที่ยิ่งใหญ่ของ Honda และหลังจากที่รายการมอเตอร์ไซค์ของเราได้มีการนำเสนอคลิปวิดีโอของ SFA 150 ไปแล้วหลายตอนนะครับ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมามีผู้ชมติดตามกันมากมายถึงกว่า 200,000 คน ต้องบอกเลยนะครับว่ามีเสียงตอบรับเป็นอย่างมากนะครับ อยากให้ Honda นั้นนำรุ่นนี้มาผลิตอย่างจริงจัง โดยเฉพาะเรื่องของการใช้swing arm แขนเดี่ยว หรือว่า Pro Arm นั่นเองครับ ย้อนหลังกลับไปนะครับในปี 2539 ช่วงนั้น Honda ได้มีการเปิดตัวรุ่น NSR 150 SP ที่คนไทยรู้จักเป็นอย่างดีกับ NSR 150 Pro Arm นั่นเอง จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา 20 ปีพอดีนะครับกับการที่ SFA 150 ได้มีโอกาสแจ้งเกิดในปีนี้ ต้องบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่า ขณะนี้เสียงเรียกร้องของ Honda SFA 150 นั้นเกิดขึ้นอย่างมากมาย และทำให้ Honda ต้องมีการเดินหน้าสายการผลิตอย่างจริงจังขึ้นในปีนี้ ต้องมาดูกันครับว่าระหว่างไทยกับอินโดนีเซียนั้น ใครจะได้ใช้ก่อนกัน นี่คือสปอร์ตที่มีแนวทางของการดีไซน์แบบ stunt นะครับทุกท่านรู้จักเป็นอย่างดีว่าการขี่ stunt นั้นเป็นอย่างไร รถมอเตอร์ไซค์ยุคใหม่นะครับต้องมีแนวทางลักษณะคล้ายๆกับแนว stunt จะได้การตอบรับเป็นอย่างดี สังเกตดูง่ายๆครับว่า Yamaha M/150 นั้น ออกแบบมาได้โดนใจ สร้างตัวเลขการขายอย่างมากมายถล่มทลายในช่วง 1 เดือนครึ่งที่ผ่านมา และ Honda SFA 150 คันนี้จะเป็นคู่ต่อกรหรือเป็นคู่ปรับที่ต้องจับตามองเป็นอย่างมากครับว่าจะเกิดขึ้นในช่วงปีนี้หรือไม่ ความโดดเด่นของ SFA 150 ในครั้งนี้นะครับก็คือเรื่องของการออกแบบไฟหน้าแบบ LED Projector คู่นะครับเรียงซ้อนกัน 2 ดวงบนล่าง ขณะเดียวกันก็มี Upside Down หน้านะครับขนาดใหญ่ รวมถึงโครงสร้างตัวถังนะครับเป็นแบบ Space Frame หรือว่า Trellis Frame นั่นเอง เครื่องยนต์ 150 cc Double Overhead Camshaft 4 วาล์วหม้อน้ำ ตัวถังนะครับสังเกตดูจะเห็นว่ามันมี 3 ชิ้น ประกอบไปด้วยท่อนหน้านะครับก็คือท่อเหล็กกลมแบบ Space Frame ตรงกลางเป็นอลูมิเนียมแผ่นนะครับแล้วก็ต่อท้ายด้วย subframe ทรงท่อเหล็กกลมเหมือนกัน ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่อาจจะผลิตจริงค่อนข้างลำบากครับ แนวทางของการผลิตในเชิง production นั้น อาจจะทำเป็นโครงสร้างตัวถังแบบชิ้นเดียว แต่ Upside Down หน้านะครับพร้อมด้วยไฟหน้าแบบ LED projector นั้น เป็นของที่ทุกคนอยากได้เป็นอย่างยิ่งในขณะนี้ รวมถึงรูปแบบดีไซน์ที่มีความคมเข้มเร้าใจในแบบ stunt และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือดิสเบรกหน้าจานเบรก floating นะครับจานเบรกแบบลอยตัว รวมถึง swing arm แขนเดี่ยวหรือว่า Pro Arm ที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามนะครับ การติดตั้ง Upside Down และ swing arm แขนเดี่ยวพร้อมกันทีเดียวทั้งสองอย่างนั้น จะทำให้ราคาของรถนั้นพุ่งสูงขึ้นไปแพงกว่า M/150 อย่างแน่นอน คงต้องลุ้นกันนะครับว่า Honda จะสามารถคุมราคาของต้นทุนได้มากน้อยแค่ไหน และนี่ก็คือ Honda SFA 150 ที่ทุกคนกำลังเฝ้ารอคอยในขณะนี้ครับ